ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸกคน มาพ้อกับสาวลาวใต้ในไทยแลนด์ มื้อนี้สาวพันธุ์มาบลูพอร์ตเนาะ มาอยู่หน้าธนาคารกรุงเทพ สาวพันธุ์มื้อนี้สาวพันธุ์สิมาเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพเนาะ อ่า เพราะว่าสาวพันธุ์น่ะบ่เคยมีบัญชีธนาคารในไทยจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยสิมาเปิด แล้วก็รวมกับเฮ็ดช่อง YouTube เนาะ เพิ่นก็สิให้ป้อนอ่าข้อมูลธนาคารเนาะใส่ในหั้นเนาะ สาวพันธุ์ก็บ่มีบัญชี มื้อนี้ก็เลยสิมาเปิด อ่า ที่แรกน่ะสาวพันธุ์เคยถามทางธนาคารกรุงเทพไปแล้วเนาะว่าคนลาวเปิดได้บ่ เพิ่นก็บอกว่าเปิดได้ แต่ว่าต้องให้นายจ้างมายั่งยืน อ่า มายั่งยืนนำ แล้วก็อ่า เวลาเราเปิดบัญชีแล้วเราบ่สามารถใช้บัตร เอ ที เอ็ม ได้ สาวพันธุ์ก็งงว่ามันเป็นหยังเนาะ เพราะว่าอ่าญาติพี่น้องของสาวพันธุ์น่ะเพิ่นก็ใช้บัตรคือกันเนาะ มีบัตรอิหยังก็เฮ็ดหยังก็ได้ แล้วก็อ่าบ่บ่บ่มีนายจ้างมายั่งยืนนำก็ได้เนาะ เรามาเฮ็ดมาเปิดบัญชีได้เลยเนาะ มื้อนี้สาวพันธุ์ก็สิไปถามเพิ่นใหม่ว่าอ่าแม่นแท้บ่หั้นนะ คันบ่ได้เนาะสาวพันธุ์ก็สิไปอ่าเข้าธนาธนาคารกสิกร เพราะว่าญาติพี่น้องเอื้อยน้องเพิ่นก็ใช้กสิกรเนาะ ก็สามารถเฮ็ดได้เนาะ สาวพันธุ์ก็เลยสิไปไปลองถามเพิ่นใหม่ เพราะว่าอยากเปิดกรุงเทพ เพราะว่าแฟนของสาวพันธุ์น่ะเพิ่นใช้ธนาคารกรุงเทพ เวลาเราเฮ็ดธุรกรรมอิหยังมันก็ง่ายเนาะ ธนาคารเดียวกันเนาะ อ่า ถ้าบ่ได้กรุงเทพก็สิเข้ากสิกรเนาะ ทุกคน อันนี้สาวพันธุ์นะบ่ได้ว่าสิมาเปิดบัญชีธนาคารเด้อ กระเป๋าสาวพันธุ์ขาด บ่แม่นว่าหนักเงินเด้อทุกคนอย่าเข้าใจผิด แบบว่ามันอันนั้นนะ มันเก่า กระเป๋าเก่าแล้วก็อ่ายี่ห้อบ่บ่แม่นแบรนด์แหน่เนาะ <laughs> ก็ได้ขาดเนาะทุกคน เออบ่มีเงินหรอก งงคือกันว่าเป็นเงินบ่มีแต่ว่ากระเป๋าขาดเนาะ เดี๋ยวสาวพันธุ์สิเข้าไปถามอ่าธนาคารก่อนเนาะ ถ้าบ่ได้อ่าก็สิไปธนาคารกสิกรเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นคือสิบ่อนุญาตให้เราถ่ายคลิปข้างในเนาะ มันอ่าเฮ็ดบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสาวพันธุ์ออกมาจั่งสิมาบอกทุกคนเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวสาวพันธุ์ไปก่อน
เออพาสปอร์ตไม่มีค่ะ เพราะว่าทำทำที่ในนี้อะค่ะ นะคะ
อืมส่วนมากถ้าถ้ามีบัตรชมพูเราต้องคู่กับพาสปอร์ต
อ๋ออันนี้บัตรตัวนี้หนูแบบว่าหนูมาอยู่มาอยู่แล้วทีนี้พาสปอร์ตหนูหมดแล้วช่วงโควิดอ่าทางรัฐบาลก็เลยเปิดให้ใช้บัตรสีชมพู
อืม อืม ทีเนี้ยถ้าเปิดบัญชีต้องใช้คู่กัน
ทำ เหรอคะ
ใช่
อืม
เพราะว่าปกติอะถ้าคนที่เขาเข้ามามันต้องมีพาสปอร์ตอย่างบัญชีปกติอย่างเป็นสัญชาติพม่าหรืออะไรเงี้ยที่เขามาทำแบบเนี้ยนี่คือถ้าถ้ามีอย่างเงี้ยนะคือถ้าไม่ใช่คนไทยอะนะคือต้องคู่กัน
อ๋อ อืม
ในการเปิดบัญชีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าลูกค้าได้พาสปอร์ตแล้วลูกค้าค่อยมาทำเนาะ
ค่ะ
อืม
ถ้าพาสปอร์ตอ่ามันมันต้องกลับไปฝั่งลาวไหมคะต้องไปทำใหม่
อืม
ถ้าเอาพาสปอร์ตเก่าได้ไหมคะ
ถ้ามันหมดอายุแล้วก็ใช้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
เราต้องรอพ้นช่วงโควิดไปก่อนเนาะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคน สรุปคือ สรุปคือสาวพันธุ์เปิดบัญชีบ่ได้แหม เพิ่นบอกว่า เอ่อต้องมีพาสปอร์ต ต้องมีพาสปอร์ตถึงสิเปิดได้แต่ว่าสาวพันธุ์น่ะบ่มีพาสปอร์ตเพราะว่าสาวพันธุ์มามาอยู่ไทยน่ะ แล้วพาสปอร์ตมันเบิดช่วงโควิดบัดนี้ทางรัฐบาลเพิ่นก็เลยให้เปิดเอ่อเฮ็ดบัตรสีชมพู อยู่เนาะเฮ็ดบัตรสีชมพูบัตรแรงงานเนาะให้อยู่ต่ออยู่ได้อีกสองปีบัดนี้ทีนี้หั้น สาวพันธุ์ก็มีบัตรสีชมพูตอนนี้บัดนี้เพิ่นมาบอกว่าบ่มีพาสปอร์ตหั้นเฮ็ดบ่ได้เนาะอยู่ธนาคารกรุงเทพ บัดนี้สาวพันธุ์ก็เข้าไปธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทยก็เลยบอกว่า บ่ได้ต้องมีพาสปอร์ตคือกันบัดนี้ เพิ่นก็เลยเอ่อ บอกว่า คันไปหานายจ้างให้ให้นายจ้างยั่งยืนให้สาวพันธุ์บ่เข้าใจว่าเป็นหยังต้องมีใบยั่งยืนจากนายจ้างเพราะว่าเราก็มีบัตรแรงงานก็มีชื่อนายจ้างอยู่ในหั้นอยู่แล้วหั้นนะก็ต้องไปให้เฮ็ดอิหยังแบบหลายหลายอย่างหั้นนะมันหลายอย่างอะทุกคนยุ่งยากนะบัดนี้สาวพันธุ์ก็เกรงใจนายจ้างนะ แบบว่าเขาก็บ่ค่อยสิโอเคที่แบบว่าให้ ต้องให้อ่า ให้บัตรประจำตัวเขามาหลายเทื่อเนาะเฮ็ดบัตรประจำตัวให้บัตรประจำตัวตอนเราไปเฮ็ดบัตรแรงงานก็ก็เทื่อหนึ่งแล้วหั้นนะแบบว่าเขาเจ้าของบัตรเขาก็อาจสิบ่ บ่อ่าสบายใจที่ว่าให้บัตรเราหลายเทื่อหั้นนะเขาอาจจะย้านเราเอาไปเฮ็ดอิหยังหลายอย่างหลายอ่าแนวอื่นหรือสิว่าเป็นอันตรายต่อ ภาพลักษณ์ของเขาหั้นนะสาวพันธุ์ก็เกรงใจ ก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ บัดนี้ สาวพันธุ์ก็จำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องใช้ต้องมีบัญชีของเจ้าของนะ คันบ่มีบัญชีเจ้าของก็ เฮ็ด YouTube ก็ ต้องใส่ใส่ชื่อแท้ใส่ชื่ออ่าบัญชีหยังเราเข้าไป จักสิเฮ็ดจั่งใดทุกคน สรุปคือเปิดบ่ได้ แบบยุ่งยากนะทุกคนที่แบบว่าเราอยู่แบบ บ่ สิว่าจั่งใดอยู่แบบ สิว่าคนเถื่อนก็บ่แม่น <laughs> แต่แบบว่าสิทธิ์สิทธิ์บ่เท่าเทียมกับอ่าประชาประชาชนเนาะโอ้บ่แม่นสิทธิ์บ่เท่าเทียมกับคนไทยว่าซั้นซะ เราต้องใช้เอกสารอิหยังหลายหลายอย่างเนาะ สาวพันธุ์ก็ท่าท่าได้สัญชาติว่าซั้นซะขอสัญชาติไทยแต่ว่า ก็ ยังคาโควิดอยู่เนาะเรื่องเรื่องแล่นเรื่องเอกสารหั้นนะสิขอเป็นสัญชาติไทยให้มันแล้วเนาะเวลาเราเฮ็ดหยังอิหยัง มันจั่งสะดวกสบายเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราค้าขายอิหยังก็ได้ถ้าเป็นสัญชาติลาวกัมพูชาจั่งซี้พม่าจั่งซี้เฮ็ดเฮ็ดการค้าขายอยู่ไทยบ่ได้เด้อทุกคน เอ่อเพิ่นต้องให้เป็นลูกจ้างว่าซั้นซะเพิ่นอนุรักษ์อาชีพไว้ให้คนไทยสงวนอ่าสงวนอาชีพให้คนไทยโดยเฉพาะว่าซั้นซะ คนลาวนี่เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ต้องเป็นลูกจ้างว่าซั้นซะเข้ามาทำงานไทยต้องเป็นลูกจ้างอย่างเดียว สาวพันธุ์หวังว่าถ้าได้สัญชาติไทยสาวพันธุ์สิแบบว่าเฮ็ดเปิดร้านอาหารหรือว่าเฮ็ดอิหยัง หรือว่าเป็นธุรกิจของเราเองหั้นนะเป็นเป็นอิสระเป็นเสรีกว่านี้ว่าซั้นซะตอนนี้แบบว่า มันยังมีมีขอบเขตอยู่สาวพันธุ์ก็บ่ค่อยสิแฮปปีกับมันปานใดเนาะ หวังว่าสิได้สัญชาติไวไว โอเคทุกคนสาวพันธุ์น่ะก็ไปเบิ่งกระเป๋าไปเบิ่งกระเป๋าแล้วก็กระเป๋าก็แพง <laughs> สองพันสามพันเนาะมันอยู่ในห้างเนาะทุกคนเนาะสาวพันธุ์น่ะบ่เคยใช้อ่าของแพงปานนั้นดอกสาวพันธุ์เคยใช้แต่สองสามร้อยจั่งซี้แหละตามตลาดนัดเนาะ เราเราบ่สมอ่าหน้าเราบ่สมกับแบรนด์ <laughs> เปิดบ่ได้ สิไห้แล้ว โอเคทุกคนสาวพันธุ์ก็สิลาแล้วบัดนี้สิเมือแล้วบัดนี้ เมือกับความผิดหวังเมือแบบว่ามาเปิดบัญชีก็บ่ได้แม่นทุกคนเดี๋ยวมาใหม่มื้อหน้า บ่ได้มื้อนี้ก็มาใหม่มื้อหน้าแต่ว่าจะเฮ็ดตามที่เพิ่นบอกนี่จักสิได้บ่ได้เด้อทุกคนเพิ่นเพิ่นไปหามาก่อนเพราะว่าพนักงานเพิ่นก็บ่ค่อยมั่นใจหั้นนะแต่ว่าคือสิบ่ค่อยมีคนลาวที่แบบมาเปิดบัญชีหลายหั้นนะ ถ้าบ่ได้ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ โอเคทุกคนไปแล้วเด้อบ๊ายบายอย่าลืมกดไลก์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวลาวใต้ในไทยแลนด์เด้อขอบใจหลายๆบ๊ายบาย